สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ 5 นะครับ เราจะมาเรียนรู้การพัฒนาแอปพลิเคชันสวนพฤกษศาสตร์ นะครับมหาวิทยาลัยภูเก็ต 2024 นะครับสำหรับ ลักษณะของโปรเจกต์นี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของเรา นะครับ ก็จะมีปกด้านบนที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ เดิมจะเป็นปกของ คณะครุศาสตร์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตถูกต้องไหมครับ นะมันเราให้เราเปลี่ยน ปก กิจกรรมใหม่นะครับ การเปลี่ยนปกกิจกรรมจะทำให้แอปเราเนี่ยดูน่าสนใจไม่น่าเบื่อก็คือมีการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ นะครับ และส่วนที่ 2 ก็เป็นส่วนของผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะเป็น ประวัติเบื้องต้นของผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีในส่วนของชื่อนะครับ รูปโปรไฟล์ นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นรูปนักศึกษานะครับ แล้วก็มีรูป image รูปด้านบนด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เราใช้รูปเก่าหรือก็ได้นะครับ เป็นตัวอย่าง นะครับ หรือใครจะพัฒนาแอปมาใหม่นะครับ ก็ไม่ว่ากันพัฒนารูปมาใหม่ก็ไม่ว่ากัน แล้วก็ในส่วนของบัตรการศึกษา นะครับ ศึกษาปริญญาโทปริญญาตรีม.ต้นม.ปลายที่ไหนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีรูป ประกอบอีก 3 รูป นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพัฒนาโปรเจกต์ที่ 5 ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับอันดับแรกนะครับ เราจะมาใส่ปกด้านบนตัวนี้นะครับให้เป็นเทศกาล วันปีใหม่คริสต์มาสนะครับ ก็อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ นักศึกษาจะต้องมีรูปปกด้านบน นะครับ ที่เป็นรูปคริสต์มาสนะครับ ก็ไปทำใน Canva นะครับอาจจะอันเก่าเราเพิ่ม ปก มหาลัยคณะครุศาสตร์ถูกต้องไหมครับ เราก็อาจจะเพิ่มขึ้นมา อีก 2 อันนะครับ เป็นคริสต์มาสกับสวัสดีปีใหม่ นะแล้วก็ กดแชร์ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด นะอย่าลืมตรงนี้นะนักศึกษาส่วนมากจะลืมตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ GIF นะครับ นะทีนี้เราจะเอาเฉพาะหน้าที่เรา ต้องการ นะครับ หน้าที่เราต้องการก็คือหน้า 3 หน้า 4จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลด อันนี้นะ ดาวน์โหลดแล้วเราก็จะได้ แล้วเราก็ อัปโหลดไฟล์นะครับขึ้นมาไว้ใน Drive Google Drive ของเรา จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาสนะครับ โอเคนะอ่ะทีนี้เราจะมาเปลี่ยนปก คริสต์มาสเรานะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ไป save Drive ตรงนี้เลยนะครับ save link Drive ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แชร์นะครับ ดูค่าการแชร์นะครับว่าเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ทุกคนที่มีลิงก์มีสิทธิ์อ่านเท่านั้นนะ ถ้าเป็นจำกัด นะครับ เราจะใช้ไม่ได้นะครับ บ้านต้องมีแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ แล้วก็จากนั้นนะครับเราจะเปลี่ยนปกตรงนี้นะครับ ให้เป็นคริสต์มาสนะครับ เราไปที่ Title นะครับ ตรง Header Image ตรงนี้นะครับ เดิมเราจะใช้เป็นรูปด้านบนใช่ไหมครับ เราลิงก์ไปที่ Google Sheet อันนี้เราจะกำหนดใหม่เลย นะครับอันนี้เราเคลียร์ value ไปก่อนนะครับ เคลียร์ตัวแปรไปก่อนนะครับ จากนั้นเราจะ วาง สิ่งที่เราก๊อปมานะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V นะครับ หรือคลิกขวาแล้วก็วางก็ได้นะครับ งั้นเราก็กด Enter นะครับ ไม่ใช่กด Enter กดที่ว่างนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับเปลี่ยนไหมนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือปกด้านบนเป็นคริสต์มาสนะครับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันดับแรกเราก็เคลียร์ปกด้านบนอันเก่าออกไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ไป save link Drive ที่ไอ้ Classroom ที่ Google Drive ของเรา นะครับ อันนี้เราไว้ที่ปกด้านบนนะ ก็จะมีปก ด้านบนที่เป็นอันเก่าที่เป็น คณะครุศาสตร์แล้วก็มหาลัยเราอันนี้นะครับ อันที่สองเราจะเปลี่ยน นะครับ เป็นปกคริสต์มาสนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงตามเทศกาลนะครับเพราะเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยถ้าเราอัปเดตบ่อยๆมันก็จะทำให้คนเข้ามาดูได้ไม่น่าเบื่อนะครับ นั้นเราก็จะเอาวางไว้ตรงนี้นะ เอาลิงก์ตรงนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V หรือว่าคลิกขวาวาง นะ งั้นเราก็คลิกที่พื้นที่ว่างนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้พื้นที่ว่างตรงกลางนะครับ ก็จะได้ ปกปีใหม่ โอเคนะครับ ทีนี้ส่วนที่2นะครับ เราจะมาทำ ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับ ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะไปที่บวกอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราเลือก Custom Screen นะ Custom Screen ทีนี้เขาจะขึ้นข้อมูลแบบนี้นะครับ เราก็จะตั้งชื่อตรงนี้ว่าผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ผู้พัฒนา แอปพลิเคชัน ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับ แล้วก็ไอคอน ตรงนี้เราก็เปลี่ยน นะเป็นไอคอนผู้พัฒนาแอปของเรานั่นเองนะครับเป็นไอคอนอะไร นะครับที่เกี่ยวกับผู้พัฒนาแอป อาจจะเป็นลักษณะ แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นรูป หน้าจอแล้วก็เป็นรูปมือคนที่กำลังพัฒนาอยู่นี่ นะครับ นะซอสก็ให้เป็น รูปปกนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเราก็จะมาใส่ข้อมูล ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ อันดับแรกเราก็จะกดบวกนะครับเราจะใส่เป็น title ก่อนนะ ลักษณะ title เราจะใส่เป็น แบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวนะ แบบไหนดี อ่ะสักอันไปก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าแบบไหน โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ simple นะ simple อันนี้ก็จะเป็นแบบ image นะครับมีข้างบน นะครับ image cover อันนี้ก็ที่เราใช้ไปแล้วนะครับ ที่ profile ใช้เป็นแบบ profile ดีกว่านะใช้แบบ profile นะครับ โปรไฟล์นะครับทีนี้ image นะครับ image เราจะใช้รูปที่เรา เป็นทางการนั่นเองนะครับรูปที่เป็นรูปนักชุดนักศึกษา หรือว่ารูปที่เป็น ของอาจารย์นั่นเองนะครับรูปโปรไฟล์ นะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ header image นะครับ อันนี้จะลบออกก่อนนะจะได้ไหม header image เนี่ยเราจะใช้เป็น ปกอันเก่านะที่เป็นราชภัฏเรานี่แหละนะครับที่เราทำไว้หรือใครอยากจะพัฒนาอันใหม่ก็ไม่ว่ากันนะ ปกด้านบนนี้ ตรงนี้นะครับก็ Ctrl V แล้วก็กดที่ว่าง นะ เดี๋ยวรอสักครู่รอก่อน เกิดอะไรขึ้น รูปปกด้านบนตรงนี้ก็ได้นะลองดู ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใหม่นะ มีวิธีการใส่รูปมีอยู่ 2 วิธีนะถ้านักศึกษา มีรูปในข้อมูล Google Sheet แล้วเนี่ยก็ เลือกได้เลยนะครับหรือถ้าไม่เลือกก็เราก็ใช้ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะ เราก็แชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ อันนี้เราจะใส่เป็นรูปปกด้านบนก็ได้นะครับเพราะเรามีข้อมูลเก่าอยู่ เราจะ Copy มาวางก็ได้นะครับเหมือนกัน โอเคนะครับเราจะได้เป็นรูปปกด้านบนแล้วนะครับ ตรงไตเติลตรงนี้นะครับให้เราเขียนเป็นชื่อเรานะ สุรชัยนะครับ โอเคนะครับเราก็ ข้อความด้านล่างเนี่ยนะครับซับไตเติลตรงนี้เราจะแก้เป็น ถ้าเป็นนักศึกษาก็เป็นพิมพ์เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยภูเก็ตนะครับอาจารย์ก็พิมพ์ว่าเป็นอาจารย์แล้วกันนะครับตามหน้าที่เรานะ อาจารย์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏ ภูเก็ต แบบนี้นะเรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อมาเราจะใส่ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับผู้พัฒนาแอปพวกประวัติการศึกษานะครับ ให้นักศึกษาเลือกที่ content นะครับแล้วก็เลือกตรง field นะ ตรง field ตรง title ตรงนี้เราจะพิมพ์ว่า ประวัติการศึกษานะครับ การศึกษา นะครับประวัติการศึกษานะครับ ตรงนี้เราก็จะแก้เป็นนะครับอันนี้เราจะแก้เป็น ปริญญาสูงสุดของเรานะ นักศึกษาก็ถ้าเป็นนักศึกษาก็ปริญญาเป็นกำลังศึกษาปริญญาตรี นะครับ ปริญญา โทนะครับ เป็นชื่อปริญญาเลยก็ได้นะครับ ปริญญาโทนะ อันนี้ก็เราก็จะพิมพ์เราก็จะคัสตอมเองนะ นี่คัสตอมเองนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น สถาบันการศึกษานะครับที่มันไม่ขึ้นมาให้นะครับสักครู่นะ ตรงนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็น ปริญญาโทนะครับ เดี๋ยวขึ้นช้านิดนึงนะครับ ปริญญาโท อย่างนี้ก็ได้นะครับศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ ศาสตร์ มหาบัณฑิต นะครับช่องนี้ก็อาจจะเป็น มหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะครับ นะครับ ศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะครับ ในสงขลา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตในสงขลานครินทร์ นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น ครุศาสตร์ บัณฑิต นี่เขาพิมพ์นะ ครุศาสตร์ บัณฑิต ของนักศึกษาก็อาจจะเป็นกำลังศึกษานะครับครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ อันช่องข้างบนนะช่องล่างก็อาจจะเป็น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายก็ได้นะครับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับโรงเรียนอะไรก็ใส่ไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะคัดต้อม บัณฑิตนะครับ มหาวิทยาลัย ราชภัฏภูเก็ต ถ้าเป็นนักศึกษาก็กำลังศึกษาก็ได้นะครับครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็ได้นะนักศึกษาก็เอาสัก2อันนะครับก็ได้นะครับอันนี้อาจารย์ก็ใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ศึกษา ตอนปลาย อันนี้ก็ที่สถาบันเรานะครับก็คัสตอมเอง นี่ก็จะเป็น ภูเก็ตวิทยาลัยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะ นักศึกษาก็อาจจะต้องเป็นครุศาสตร์บัณฑิตนะครับกำลังศึกษานะครับครุศาสตร์บัณฑิตอาจจะเป็นครุศาสตร์บัณฑิต วงเล็บว่ากำลังศึกษาก็ได้นะถ้าเป็นนักศึกษานะกำลังศึกษา นี่นะครับ แล้วก็มีม.ปลายแล้วก็สถาบันที่เรา จบมา ประมาณนี้ นะครับ ตัวอย่างนะนี่คือตัวอย่าง ลบไป โอเคครับอันส่วนต่อมาเราก็จะใส่รูป3รูปนะครับที่เรา อัพไว้แล้วนะครับรูปที่นักศึกษามี3รูปนักศึกษาก็มาใส่ที่รูปโปรไฟล์ก็ได้นะ อัพมา3รูปนะครับ รูปแรกนะครับก็จะเป็นรูปนี้นะครับ วิธีการก็ ง่ายๆนะครับก็แชร์ลิงก์ นะครับแล้วก็ ดูว่า มันเป็นสิทธิ์ ทุกคนที่มีลิงก์มีสิทธิ์อ่านหรือยังนะครับก็คัดลอกลิงก์ ก็ไปที่กายแอปนะแล้วก็ใส่รูปการใส่รูปก็จะเป็นองค์ประกอบของ รูปภาพ รูปภาพก็มาที่ content ตรงนี้นะครับรูปภาพ แล้วก็ Image นะครับ Image ปกติเราก็จะเลือกตาม Google Sheet ถูกไหมครับอันนี้เราก็สามารถ from URL ก็ได้ แล้วก็ Ctrl V นะครับหรือคลิกขวาวาง ก็จะมาแล้ว นะครับ แล้วก็มาใส่ต่ออีก2รูปนะครับ สองรูปเราอาจจะใช้วิธีการ กดบวกก็ได้นะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจกดบวกก็กด duplicate item copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ มีรูปที่2เนาะนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น รูปอันที่2นะอันที่2เป็นอันไหนอันนี้อ่ะอันนี้ดูนะครับอันนี้ก็อยู่ที่นักศึกษานะก็ลองจัดเรียงเอา มาไปตรงนี้ มาแล้ว นะครับก็อย่าลืมตั้ง รูปแบบของภาพนะครับเราจะเอาภาพแบบไหนเราก็เลือกเอา size full small ได้หลายแบบ นะครับ ไปรูปที่ 3 ก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ Copy ที่ 3 ก็จะเป็นรูปนี้ ลอกลิงก์มา แล้วก็วาง Enter นะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับนักศึกษาก็เลือกเอานะชอบแบบไหน โอเค เรียบร้อยสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกวันอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมี รูป ปกด้านบนที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับเดิมที่เป็นคณะครุศาสตร์เราก็จะเป็นสวัสดีปีใหม่แล้วก็ วันคริสต์มาสนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประวัติ เป็น ข้อมูลนะครับผู้พัฒนาแอปนั่นเองนะครับชื่อผู้พัฒนาแอป เขียนว่ายังไง ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนะครับเขียนว่าผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน ตรงนี้นะ ก็จะมี ลักษณะของรูป ปกด้านบนนะครับเป็นรูปมหาลัยเราอันเก่าใช้อันเก่าก็ได้นะถ้าไม่พัฒนาใหม่ก็ใช้อันเก่าไป แล้วก็มีรูปโปรไฟล์อันนี้ก็ให้เป็นชื่อนักศึกษานะครับ แล้วก็ ชื่อผู้พัฒนาแอป ตำแหน่งปัจจุบันก็จะเป็นนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปถ้าเป็นนักศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นะครับ นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ ประวัติการศึกษาของนักศึกษาก็จะเป็นครุศาสตร์บัณฑิตนะครับวงเล็บกำลังศึกษาอันนี้ก็เป็นชื่อสถาบัน นะแล้วก็ม.ปลาย จบจากไหนก็ใส่มานะครับแล้วก็ใส่รูป มาอีก3รูปนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้อ่ะก็ลองไปพัฒนาทบทวนดูนะถ้าเกิดว่ามีคำถามสงสัยอะไรก็สอบถามอาจารย์ได้โดยตรงนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ